9 กรกฎาคมก็เป็นวันเกิดของตัวเองอายุครบ 37 ปีแล้วนะครับ ตัวเองก็จะมีบทเพลงเพลงหนึ่งที่อยากมอบให้กับทุกคนเพื่อ ที่จะตอบแทนสำหรับทุกกำลังใจที่มีต่อตัวเองมาโดยตลอดและหวังว่า บทเพลงเพลงนี้ก็จะ อยู่ในใจของทุกคนและอยู่ในใจของตัวเองตลอดไป กับบทเพลงที่ชื่อว่าความทรงจำครับ รูปใบนั้น ที่เราเคยถ่ายด้วยกัน ที่เธอได้ถ่ายกับฉัน ฉันขอให้เธอเก็บ ไว้ รักษาอย่าให้หล่นหาย สัญญาได้ไหม ว่าดูแลให้ดี วันไหน หากเธอคิดถึงกัน ให้เธอดูรูปฉัน และจะรู้ว่าใครหวังดี เวลาผ่านพ้นสักกี่ปี แต่ฉันคนนี้จะไม่มีวันเปลี่ยนไป ให้เธอเก็บไว้ในความทรงจำ เก็บรักษาไว้ให้ดี รูปนั้นที่เธอมีฉันขอให้เก็บไว้ จากวันนี้ฉันขอสัญญาว่าจะมาพบกันใหม่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะนานเท่าไร เราคงกลับมาพบกัน อีกครั้ง พรุ่งนี้ ไม่อยากให้ลืมสัญญา แต่อยากให้เธอกลับมา มาพบกันอีกครั้ง เวลาผ่านพ้นสักกี่วัน แต่หัวใจฉันจะไม่มีวันเปลี่ยนไป ให้เธอเก็บไว้ในความทรงจำ เก็บรักษาไว้ให้ดี รูปนั้นที่เธอมีฉันขอให้เก็บไว้ จากวันนี้ฉันขอสัญญาว่าจะมาพบกันใหม่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะนานเท่าไร เราคงกลับมาพบกัน ให้เธอเก็บไว้ในความทรงจำ เก็บรักษาไว้ให้ดี รูปนั้นที่เธอมีฉันขอให้เก็บไว้ จากวันนี้ฉันขอสัญญาว่าจะมาพบกันใหม่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะนานเท่าไร เราคงกลับมาพบกัน อีกครั้ง